الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا الدواهي.
พี่น้องครับยิ่งมุมินผู้ศรัทธาต่อ Allah سبحانه และ تعالى ใกล้ชิดพระองค์มากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งมีพลังใจยิ่งเราห่างจาก Allah ตะอาลามากเท่าไหร่ยิ่งเราชิริกตั้งภาคีกับ Allah ตะอาลามากเท่าไหร่หัวใจของเราก็จะกระสับกระส่ายมากเท่านั้นยิ่งเราจะเข้าไปหาสิ่งต่างๆที่ผิดถ้าหากเราไกลจาก Allah سبحانه และ تعالى สิ่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือการน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เรานั้นมีความท้อแท้มีความกลัวในการใช้ชีวิตและทำลายอะกีดะฮ์เตาฮีดของเราก็คือเรื่องการถือโชคลางในสมัยญะฮิลียะห์เนี่ยบรรดามุชริกีนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลังจากที่ท่านนบีนำอิสลามมาท่านได้บอกกับบรรดาซอฮาบะห์ว่าพวกเจ้าอย่ามีพฤติกรรมเหมือนกับบรรดามุชริกมุชริกีนเนี่ยจะเป็นพวกที่ถือโชคลางถือโชคลางยังไงเช่นเวลาที่เห็นสัตว์อะไรมาเกาะที่บ้านเห็นนกฮูกมาเกาะบนหลังคาก็จะถือว่าเป็นลางร้ายเพราะฉะนั้นท่านนบีบอกว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรใดๆทั้งสิ้นอย่าไปเชื่อแบบนั้นลาอัดวะวะลาติยเราะห์วะลาฮามะห์วะลาซะฟัรนี่เป็นหะดีษบทหนึ่งเป็นหะดีษซอฮีฮ์รอวาฮุชัยคานมุตตะฟักุนอะลัยฮิไม่มีการเชื่อว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้จะเกิดขึ้นด้วยตัวมันเองมันต้องเกิดขึ้นด้วยตักดีรด้วยกอฎอกอดัรของ Allah سبحانه และ تعالى อย่าไปเชื่อโชคลางเรื่องนกเรื่องนกฮูกหรือเชื่อโชคลางเรื่องเดือนซอฟัรเดือนซอฟัรเนี่ยสำหรับคนญะฮิลียะห์เนี่ยเขาจะไม่ทำอะไรเลยไม่กล้าที่จะทำเรื่องมงคลอ่าอย่างเช่นจะแต่งงานก็ไม่กล้าจะไปออกเดินทางก็ไม่กล้าที่จะออกไปเดือนซอฟัรบางทีพวกญะฮิลียะห์เนี่ยอาจจะสลับเดือนสลับเดือนยังไงมุฮัรรัมกับซอฟัรเนี่ยบางทีพวกญะฮิลียะห์เนี่ยเอาซอฟัรขึ้นก่อนเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงโชคลางในสมัยอดีตท่านนบีปฏิเสธสิ่งต่างๆเหล่านี้หมดเลยพี่น้องครับในยุคปัจจุบันนี้ไม่น่าเชื่อยุคที่เรามีเทคโนโลยีทันสมัยเนี่ยก็ยังมีเรื่องพวกนี้อยู่มีเรื่องทำนายโชคชะตาและมันไม่ใช่เฉพาะสังคมที่ไม่ใช่มุสลิมทุกวันนี้สังคมมุสลิมก็ยังเชื่อเหล่านี้อยู่ยังมีหมอดูมุสลิมอยู่ล่าสุดเนี่ยมีถึงขั้นยิง ad โฆษณาใน Facebook วัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิกเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องระวังในเรื่องพวกนี้ทำอย่างไร ให้อะกีดะฮ์เตาฮีดของเรามีความเข้มแข็งและเราไม่ต้องไปหันมองอะไรอีกต่อไปแล้วไม่มีความจำเป็นใดๆทั้งสิ้นในหะดีษบทหนึ่งจากอบูดดารดานะถ้าใครยังกลัวว่าตัวเองถ้าไม่พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าไม่พึ่งสิ่งนั้นสิ่งนี้ซึ่งล้วนแล้วแต่ถึงขั้นชิริกหรือไม่ก็ต่ำกว่าชิริกก็น่ากลัวถ้าไม่ชิริกใหญ่ก็ชิริกเล็กเนี่ยน่ากลัวทั้งสิ้นทำอย่างไรให้เราจะตัดสิ่งต่างๆเหล่านี้ออกไปให้หมดมาดูคำแนะนำจากท่านนบีจากซอฮาบะห์คนหนึ่งอบูดดารดะรฎิยัลลอฮุอันฮุกาลมันกาลอิซาอัศบะฮะวะอิซาอัมซะฮัสบิยัลลอฮุลา إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم سبع مرات كفاه الله ما أهمه. อบูดารดะบอกว่าน่าจะเป็นหะดีษมารฟูอนะครับที่ถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกใครก็ตามที่อ่านอายัดนี้อายัดสุดท้ายจากซูเราะตุตเตาบะห์พี่น้องกลับไปเปิดซูเราะตุตเตาบะห์ไปดูอายัดสุดท้ายที่อัลลอฮฺตะอาลาตรัสว่าฮัสบีอัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลาฮุอะลัยฮิตะวักกัลตุวะฮุวะร็อบบุลอารชิลอะซีมตอนเช้าเจ็ดครั้งอ่านตอนเย็นเจ็ดครั้งมีอยู่ในบทซิกรเช้าเย็นอัลอัซการอันนบวีอ่านเจ็ดครั้งตอนเช้าอ่านเจ็ดครั้งตอนเย็นกะฟาฮุลลอฮุมาอะฮัมมะไม่ว่าเราจะมีความทุกข์อะไรอัลลอฮฺตะอาลาจะรับภาระไปดูแลหมดแล้วเราจะไปพึ่งอะไรอีกไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องไปพึ่งอย่างอื่นเลยถ้าเรามีอัลลอฮ์มีอะกีดะฮ์เตาฮีดในใจของเราในตัวของเราเพราะฉะนั้นอย่าได้ไปสุงสิงไปเกี่ยวข้องข้องแวะกับประเด็นต่างๆที่จะทำให้เรานั้นอาจจะต้องถึงขั้นหลุดพ้นจากการเป็นมุสลิมวัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิก
رأيت الله في ذا الكون ربا جميع الكائنات له تحابي، شواهد أنه فرد جليل على رغم المجادل بالكذاب. تأمل قدرة الرحمن وانظر، سيهديك التأمل للصواب. ومد الطرف في كل النواحي، سؤالك سوف يرجع بالجواب.